หลังจากจบศึกอาเซียนครับมิตซูบิชิอีเล็กทริกครับ สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยก็มีผลงานเป็นแชมป์นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูสุดยอดผลงานของกัปตันอุ้มธีราทรบุญมาทันกัน ไปกันที่ลูกแรกกฤษดาออกซ้ายมาที่บดินทร์ บดินทร์ตัดเข้ากลางไปที่ธีราทรยกข้ามมาธีรศิลป์ตัดเข้ากลางมาบดินทร์ซันโวเข้าไป หนึ่งศูนย์ มาลูกที่สอง ธีราทรยืนอยู่ฝั่งซ้ายบอลมายังไงไม่รู้ยกเข้าไปใส่หัว ธีรศิลป์โขกเต็มเต็มอีกหนึ่งประตูคู่หูดูโอ มากันที่ลูกที่สามสุพนันตามไปเก็บบอล คืนหลังมาธีราทรมองไปสักพักเจอพีระดลมองเห็นโล่งๆซัดด้วยขวาเข้าประตูไป ห้าประตูต่อศูนย์ไทยบรูไน มาลูกนี้ ศูนย์ศูนย์ ไทยฟิลิปปินส์ธีราทรมองพร้อมยกมือ เปิดเข้าไปธีรศิลป์โชว์มาตรงตาข่าย ลูกต่อมาธีราทรคอสมาจากฝั่งซ้ายถวายพานให้ธีรศิลป์อีกครั้งยังกระฉายหนังซ้ำโล่งๆแบบนี้ ยืนจ้องบอลมองท่าซัดเข้าไปเต็มข้อล่อเต็มแข้งคานเกือบขาดกับสามเหลี่ยมทีมชาติเวียดนามณสนามมีดินเต็มข้อล่อเต็มแข้งไม่มีปั่นยิงดื้อๆยังกับโรเบโตคาร์ลอส หลังจากนี้ไม่สะใจยิงไม่เข้าขอแอสซิสต์ยกข้ามกองหลังเนียนๆไปให้กับปรเมศอาจวิไลล็อกหลบหนึ่งทีซัดเข้าประตูดังวันลำหงายท้องบอกโอ้ my god
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a
ลูกต่อมายุ่งกันดีนัก ไทยไล่เพสซิ่งเวียดนามแกะแกะไม่หลุดธีราทรบอลเด้งมามองไปข้างหน้าเจอสารัตซัดออกมาสารัตหลุดเดี่ยวมองไปทางซ้ายยิงเข้าประตูไปเลยปิดเกมไปที่สองประตูต่อสองนะจ๊ะมาโน่สะใจสุดๆลูกสุดท้ายขุกขิกกันหน้าประตูพีระดลมองมองมองยกมาให้อดิศักดิ์มองตรงกลางธีราทรแตะขวาหนึ่งครั้งซัดด้วยขวาปีศาจดังวันลำพุ่งสุดตัวไปไม่ถึงพร้อมตะโกนออกมาว่าเฮ้ยมึงถนัดซ้ายนี่ไอ้อุ้ม อุ้มบอกขวากูก็ปีศาจเหมือนกัน ก่อนจากกันครับคลิปนี้รวมประตูรวมแอสซิสต์ของธีราทรผลงานของเจ้าชายปราสาทสายฟ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมรักคลิปนี้ฝากสนับสนุนช่องกดไลค์กดติดตามผมด้วยสำหรับวันนี้ Fivesociety กับคนซ่าบ้าบอลลาไปก่อนสวัสดีครับ